สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการสร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะสำหรับ AVEVA Edge สองพันยี่สิบ นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อน หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ New จากนั้นให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราที่เราต้องการจะสร้างนะคะ อ่ะ ไฟล์จะตั้งชื่อว่า Demo โอเค เมื่อได้ชื่อโปรเจกต์แล้ว ทีนี้เราก็จะมาหาว่าจะให้โปรเจกต์เนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหน อ่ะ เรามาเลือกที่ Location นะคะ สามารถ browse ที่อยู่ สามารถเก็บ อ่ะ โปรเจกต์ได้เลย ของฝ้ายจะเก็บไว้ที่ Drive C อ่ะ แล้วก็ที่ เอช เอ็ม ไอ นะคะ จากนั้นก็เมื่อได้ที่อยู่ของไฟล์ที่เราต้องการจะเก็บแล้วก็ให้คลิกโอเค เราก็จะเห็นว่า location ของการเก็บไฟล์จะอยู่ที่ Drive C เอช เอ็ม ไอ แล้วชื่อไฟล์ชื่อว่า demo นะคะ แล้วก็จะเป็น .app หรือ .app นั่นเอง จากนั้นให้เราคลิกโอเค เราจะพบว่าจะมี pop up เปิดขึ้นมาหนึ่ง pop up นะคะ pop up ที่ชื่อว่า Project Wizard สำหรับ Project Wizard เราเอาไว้สำหรับในการตั้งค่าหน้าจอให้เหมาะกับหน้าจอที่เราใช้งานอยู่นะคะ ของฝ้ายจะขอตั้งเป็นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ หรือว่า หรือว่าใครที่หน้าจอไม่เหมือนของฝ้ายก็สามารถเลือกขนาดหน้าจอให้เหมาะกับ หน้าจอของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าอาจจะเป็น จอที่ใหญ่กว่านี้ ถ้าในตัวเลือกที่เป็น default ไม่มีให้เลือกหน้าจอขนาดของหน้าจอ resolution นะคะ ก็คือสามารถเลือกเป็น custom แล้วก็สามารถ ใส่ความกว้างแล้วก็ความสูงของหน้าจอเองได้ เมื่อเรากำหนดความกว้างกับความสูงของหน้าจอแล้ว เราก็คลิกโอเคอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็จะมี pop up overview เปิดขึ้นมา ให้เราคลิก next ไปได้เลย แล้วเราตรงนี้เราจะเห็นว่าจะมีเครื่องหมาย ติ๊กถูกนะคะ หน้าคำว่า enable security system ตรงนี้หมายถึงว่าเราต้องการที่จะเปิด security system หรือไม่ Security system จะเป็นการกำหนดการเข้าถึง ของเป็นเป็นเลเวลของการเข้าถึงโปรเจกต์นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องการตั้งให้เราติ๊กออกไปก่อน จากนั้นคลิก next อีกหนึ่งที แล้วก็ให้เราคลิก next ไปเรื่อยๆนะคะ คลิก next ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลย จนถึงคำว่า finish ตรงนี้เราจะเห็นว่าเมื่อกี้เราติ๊กถูกหน้า security system ออกใช่ไหมคะ ก็จะเจอว่า security system not enable ก็หมายถึงว่าระบบ security system ไม่ถูกเปิดใช้งาน ให้เราคลิก finish ก็คือ ตอนนี้การตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้จากตรงตรง Project Explorer ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรง Project จะมีคำว่า demo dot app ก็หมายถึงว่าโปรเจกต์เราชื่อ demo อ่ะ ทีนี้เป็นการเช็คอีกทีนึงว่าไฟล์ที่เราเก็บไว้ถูกต้องหรือไม่ ให้เราไปดูที่เรา location ของการเก็บไฟล์ว่ามี demo อ่า มีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า demo อยู่หรือเปล่านะคะ ของเรา เมื่อกี้ของไฟล์ตั้งไว้ที่ อ่า ไดรฟ์ C เอช เอ็ม ไอ เห็นไหมคะ ก็จะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า demo ให้เราลองดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ demo เราก็จะเจอโปรเจกต์ ที่ชื่อว่า demo อยู่นะคะ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าโปรเจกต์ของเราได้สร้างอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะ การสร้างโปรเจกต์สำหรับ AVEVA Edge สองพันยี่สิบ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถลองทำตามกันดูได้เพื่อเริ่มทำการสร้างโปรเจกต์ได้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย